เคยได้
ได้อะไรบ้าง
ได้พวกพระพวก เอ่อเขาบอกว่าเป็นตะกั่วสีขาวแต่ไม่แน่ใจว่าพดด้วงหรือเปล่า
เป็นตะกรุดครับ ชิ้นแรกของเราวันนี้ พี่ ตะกรุดชิ้นเงิน ครับ
ได้บักกอกได้บักเล็บแมว บักเข่งเอื้อนก่อนซื้อๆตัวสั่นนี่ <laughs> ใส่ข่อยเอาเบิดแท้
ได้ตุ้มหูทองคำนะครับแล้วก็ตะกรุด ชิ้นเงิน ไม่รู้แสวงแอบมาหรือเปล่านะตรงนี้นะแสวงป่าช้าแตกนะเดี๋ยวต้องกลับไปคิดบัญชีนะครับ
อยู่ใกล้วัดด้วย
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Underground Hunter นักล่าใต้พิภพพบกับผมเช่นเคยครับเบลปีนัท อี พี นี้ก็จะทุลักทุเลนะครับทางค่อนข้างลำบากนะฮะ นี่พี่หมูนะครับก็พาเราข้ามจังหวัดมาที่ร้อยเอ็ดนะครับเพราะพี่หมูอยู่สารคามเราไปถ่ายกับพี่หมูที่สารคาม ครับที่พี่หมูพาเข้าป่าเข้าดงนะตอนนี้ดูทางไปแล้ว ค่อนข้าง อ่าเป็นขี้หินแห่นะครับหรือว่าทางลูกรังนั่นเอง นะ โดยจุดนี้นะครับพี่พี่หมู อ่าพาไปนี้ก็คือมีคนชี้เป้ามานะครับก็เคยได้พวก พระนะครับพระมี ของใช้โบราณนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เราจะได้ของมีค่าอะไรกันหรือเปล่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปถึง พอไปถึงเดี๋ยวเราจะเปิดช่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับให้พี่ๆเขาได้ทักทายกัน กับสมาชิกด้วยนะครับไปเราเดินทางเข้ามากัน อี พี นี้นะครับเราก็ยังอยู่กับพี่หมูและพี่น้อยอยู่เช่นเดิม
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับวันนี้พี่หมูพาเรามาที่ ที่ที่คาดว่า
คาดว่าครับ
อ่าคาดว่ากันแล้วนะ จะเป็น
เขา เขาเคยได้
เขาเคยได้นะครับได้อะไรบ้าง
ได้พวกพระพวก เอ่อเขาบอกว่าเป็นตะกั่วสีขาวแต่ไม่แน่ใจว่าพดด้วงหรือเปล่า
คิดว่าคาดว่าตรงนี้น่าจะเป็นหมู่บ้าน
หมู่บ้านโบราณหมู่บ้านเก่าครับ
หมู่บ้าน ครับ อาจจะได้ยินเสียงดนตรีนะครับมีงานวัดอยู่ใกล้ๆแล้วก็เต้นประกอบไป โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี นี้ เราจะได้สมบัติหรือของมีค่าอะไรกันบ้างไปลุย
ลุย
go จุดแรกนะครับจุดแรก ขึ้นแล้วครับขึ้นมาแล้ว อืมตะกรุดครับผม เป็นตะกรุดครับ ชิ้นแรกของเราวันนี้ พี่ ตะกรุดชิ้นเงิน ครับ ตะกรุดชิ้นเงินมีเชื้อมีเชื้อ ได้ตะกรุดชิ้นเงินนะพี่เมื่อกี้ดอกหนึ่ง
เอาเหรอ
ใช่ครับ
บ้า
นี่อยู่ใกล้ๆกับหลุมที่เขาขุดจิ้งหรีดไปครับ มาดูกันครับจะเป็นอะไร อือหือ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยอะ หาเฟรมก็ไม่ได้เลย
ห้าสองห้าสามครับ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบสองห้าสิบสามครับ ฝา ฝา เศษฝา
มันจะม่วนเท่เหรอ
เหมือนพี่หมูเจอทีเด็ดแล้วครับตอนนี้โอ้โหตากล้องของเราวิ่งหน้าตั้งกันเลยทีเดียว
โอ้ย
โอ้ไม่ต้องห่วงฉัน
ห่วงครับ ไม่ต้องห่วงฉัน
ของพิเศษเลย
ผ้ายังสวย
ฟังเสียงมันลึกนะเนี่ย
ลึก
เดี๋ยวมา featuring กัน นี่อะไรที่แปดสิบสี่ใช่ไหม
แปดสามแปดสิบสี่
เดี๋ยวผมลองดูค่านกหน่อยเท่าไหร่ ยี่สิบสองยี่สิบสามนะ ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว โอ้ พวก
อะไร
พวกหลอดยา
อ๋อ
มีเกลียวด้วย
แน่นอน
โอ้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 
อ่อนซ้อน
มันซ้อนบักเล็บแมวแล้ววะที่นี่เมื่อกี้ก็ว่าจะว่าจะบักเข่งมาอยู่ไหม
เล็บแมวครับเล็บแมว ตอนนี้เราก็เจอจุดที่ถูกใจพี่น้อยนะครับของกินเพียบเลย
บักเข่งหวาน อือหือหน่วยใหญ่
อืม
เต็มเลยครับดกมาก
เฮ็ดโจรละงานนี่ ว่ามามาถึงทางอยู่สัน ได้บักกอกได้บักเล็บแมว บักเข่งเอื้อนก่อนซื้อๆตัวสัน เอาใส่ข่อยเอาเบิดแท้ เข้าใจเข้าใจ
ยี่สิบหก สิบสี่ สิบสาม สิบเก้า โดดเยอะมาก ดูเหมือนจะไม่ลึกนะครับ ของดีแน่ๆอะไรแทงไว้ทีเดียว เฮ้ยซ่า เฮ้ยเฮ้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ดินเสียงแล้วเดี๋ยวเอาหน้าดินออกนิดนึง โอ้โห เป็นฝาเครื่องดื่มนะ ไป พี่หมูก็ช่วยเจ้าของนาเข็นฟางข้าม คันนานะครับ
โอ้ย ต่อปัว
สากได้ขุด
เอาอีกแล้วครับพี่น้อยของเราตอนนี้โอ้โหเก็บมะกอกครับใส่กระเป๋า
เอาสมี
เอาไปตำส้มตำแน่นอนเลยงานนี้
มันสินักกระเป๋าของ
เอา หาย อุ้ย อ๋อ
เนี่ย
โอ้โห
ป๊า ด
<laughs> ช้างโบราณครับ น่าจะเป็นช้างโบราณ
บักสาง โอ้ย ปวดยังวะ หาย อุ้ย โอ้ ผู้ใดล่ะมา นี่นี่อยู่แถวนี้แหม กินยายาคุมกำเนิด
เอาอีกแล้วครับพี่น้อยสายกินครับตอนนี้เจอต้นมะขามโอ้โหซัดเต็มที่เลย
ถามหวาน
ว้าว
หวาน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 นี่ดิ อ่า ถามหวาน หวานจะหลับตา
ได้อะไรบ้างไหมพี่ไม่ได้เลย
เด้พี่ไหนตั้งหลาย
เนี่ย
เต็มถุงยามได้นะ ตั้งบักกอก
เป็นไงครับผลงานวันนี้แต่ละท่านก็
ได้อยู่
ได้อยู่
หลายโลครับ
ได้ได้เยอะอีกแล้วดูหน่อยเลย
เฮีย
มากอกอีกแล้วครับท่าน ไปนู่นก็มากอกมานี่ก็มากอกนะ
อ่า บักเข่งเก็บมันบ่ทัน
พี่หมูได้อะไรบ้างพี่หมู
ไม่ได้แล้วได้เดินครับ
ได้เดินนะนี่ของผมเนี่ยครับ ได้ตุ้มหูทองคำ <laughs> ตุ้มหูได้ตุ้มหูทองคำนะครับแล้วก็ตะกรุด ชิ้นเงิน เอาทองดำนะไม่ใช่ทองคำทองดำ
เออ
นี่ฮะ ดูเหมือนตุ้มหูเดาเอานะ นี่ก็ตะกรุดชิ้นเงินนะครับนี่ นี่ครับโอเคนะครับ
อืม
ก็ถือว่า ไม่แน่นะ อาจจะมีเครื่องมาลงแล้วก็ได้เพราะว่ามัน เพราะตรงนี้ว่าเคยได้ของ
อืม
แล้วก็เรามาเดินไม่ได้ไม่ได้เลย
อืม
ใช่ไหมครับอาจจะมีเครื่องมาลงแล้วก็ได้เพราะเราไม่รู้
ครับ
นะครับ ไม่รู้แสวงแอบมาหรือเปล่านะตรงนี้นะแสวงป่าช้าแตกนะเดี๋ยวต้องกลับไปคิดบัญชีนะครับ
อยู่ใกล้วัดด้วย
โอเคนะครับหากท่านสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ อี พี นี้เราทั้งสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ ไปไหนต่อเราทีนี้ ลุยไหนต่อ
มาแถวนี้
ไม่รู้เลย
A1MAX ลึกกว่าถูกกว่าราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท A1MAX อัปเกรดจานกันน้ำราคาเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท X5 หาทองระดับนักล่ามืออาชีพราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาท เอ็กซ์ สิบ Pro ลงน้ำได้ทั้งตัวราคาเพียง แปดพันห้าร้อย บาท Q สามสิบ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แถมตัวชี้เป้ากันน้ำ Q หกสิบ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แถมหูฟังกันน้ำ แถมหูฟังบลูทูธ แถมตัวชี้เป้ากันน้ำ Nox หกร้อย ราคาเพียง สองหมื่นหกพัน บาท Nox แปดร้อย ราคาเพียง สามหมื่นหกพัน บาท ทาซาชิลึกสุดใจราคาเพียง หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท